oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ๋อเดี๋ยวปลายปีนี้ของเว้นวรรคไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุดเรารู้สึกผิด ที่ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นในช่วง1 เดือน 1 เดือนแรกที่แบบลูกแบบกำลังแบบอ่อนๆแล้วก็เขาต้องเผชิญกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเนี่ยในช่วงระหว่างที่ท้องเนี่ยจนคลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอแบบหลังจากนั้นอีก3 เดือนเดี๋ยวเราจะอยู่
รอบ21 ปีเห็นว่าเขาจะมี
คอนเสิร์ต D2B นะครับปลายปีพอดีมันปลายปีพอดีช่วงนี้คือจริงๆแล้วช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่ D2B ก็จะมีคอนเสิร์ต ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ก็ขอกับทาง RS ไว้แหละว่าพอดี แฟนผมเขาจะคลอดทีนี้พอช่วงจะคลอดเนี่ย เขาจะผู้หญิงท้องมันจะมีช่วงแบบเขาเรียกอะไร baby blue
อา
เขาก็จะแบบเหมือนฮอร์โมนมันเปลี่ยนอ่ะแล้ว ผมเคยรับคอนเสิร์ตงานหนึ่งแล้วตอนนั้นคือพี่ออยคลอดพอดี
อืม
ก็เผชิญกับอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกันแล้วเราไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
วันนี้เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยบอกกับทาง RS ว่าแบบอ๋อเดี๋ยวปลายปีนี้ของเว้นวรรคไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุดครับ
ก็คือเป็นการขยับไปก่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่บีม
แต่โปรเจกต์นี้ยังมีอยู่ใช่ไหมที่พี่คิดไว้ตั้งแต่แรก
คิดว่า ตอนแรกคิดว่ามีนะแต่ว่าพอดี timing มันก็คือไม่ได้ก็คือเลื่อนไปก่อนนะครับ
อา
คือจำภาพตอนที่ออยเขาแบบ เขาร้องไห้ที่ไหล่เราได้อะว่าแบบ
อืม
ตอนเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เราแค่แบบอยากเห็นหน้าเธอเราก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ
อืม
แล้วผมไอ้คำพูดอย่างนั้นเราก็รู้สึกผิดมากเลยนะเพราะว่า
อืม
เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อะมันซ้อมทุกวันครับผมออกจากบ้านไปตั้งแต่แบบ8 โมงเช้าบางทีเขายังไม่ตื่นเลยอะแล้วกลับบ้านมาอีกทีก็คือแบบบางทีก็แบบดึกมากแล้วเพราะว่าตอนกลางวันซ้อมเต้นตอนกลางคืนไปซ้อมร้องต่ออะไรเงี้ยครับผมก็ บางทีกลับบ้านมาเกือบแบบ5 ทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็เข้านอนแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นความรู้สึกว่าแบบเรารู้สึกผิด ที่ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นในช่วง1 เดือน 1 เดือนแรกที่แบบลูกแบบกำลังแบบอ่อนๆแล้วก็เขาต้องเผชิญกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
เนี่ยครับ
ติดใจเรา
ใช่นิดนึงก็เลยอยากบอกก็บอกกับเขาว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
เนี่ยในช่วงระหว่างที่ท้องเนี่ยจนคลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอแบบ
อืม
หลังจากนั้นอีก3 เดือนเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอ
ก็เลยอยู่กับพี่ออย
ใช่ก็คิดว่าแบบไม่ว่างานละครอะไรที่มันยาวๆที่แบบว่าเราต้องไปทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้รับเลยครับก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาตรงนี้เพื่อแบบ
ยาวๆเลย
นิดนึงก็เป็นการชดเชยด้วยสิ่งที่เราเคยทำแบบว่าผิดพลาดมา
แก้ตัวเหมือนแก้ตัวไปนิดนึงรับก่อน
อันนี้พี่ออยรู้ไหมเนี่ยค่ะว่าพี่บี
ได้ร้องเพลงแบบ
เคยบอก
cancel งานอะไรโยนงาน
ไม่ได้บอกแบบขนาดนั้นแต่ก็บอกว่าแบบเราตัดสินใจว่าเราไม่รับนะอะไรเงี้ยคือตอนที่เขาถามมาว่าจะมีไหมคอนเสิร์ตคือใจก็แบบอยากเล่นน่ะแต่ว่า เราก็คิดถึงภาพเมื่อประมาณ3 ปี 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ ก็คิดมาคืนหนึ่งวันรุ่งเช้าก็ไปบอกเขาว่า ไม่เล่นดีกว่า
ต้องคุยกับแดนก่อนนะคะว่าพี่มีเหตุผลแบบนี้หรือ
อันนี้ไม่ได้ถามแดนเลยครับก็ตัดสินใจไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ <laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะต้องทำเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับผมก็ต้อง
พี่บีมคาดว่าต้องแบบถ้าจะกลับมา comeback จริงๆสามารถรับงานได้เต็มที่ต้องประมาณช่วงประมาณไหนคะ
กลางปีหน้า
อ๋อต้นปีหน้าก็
ก็ได้
ผมว่าประมาณแบบกุมภามีนาอะไรเงี้ยผมก็รับกลับมาทำงานในแบบวงการได้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการแสดงแบบว่าและหลังจากนี้อาจจะเว้นวรรคไประยะหนึ่งก็อาจจะที่งานที่ได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกละครรีรันอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้พี่ออยเริ่มมีอาการแบบเบบี้บูอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเพราะว่ามันท้อง
เขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเขา เหมือนอ่อนแอประมาณว่าแบบแพ้ท้องอะไรเงี้ยนะครับผมแล้ว ก็จะมีช่วงที่ เหมือนฮอร์โมนเขาเปลี่ยนอะไรก็มีครับ
ก็จะอยู่กับเขาเลยประกบเลย
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วด้วยความที่เราก็เป็นห่วงเขาด้วยระดับหนึ่งอย่างที่เคยเห็นแล้วก็ มัน มีงานอะไรที่ต้องทำด้วยกันอยู่แล้วด้วยครับผมซึ่งก็ถือว่าต้องเป็นโชคดีแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาสนับสนุนครอบครัวเราครับผมตรงนี้
พี่บีมใช้อะไรในการรับมือครับเวลาแบบภรรยาเราแบบมีแบบความสวิงหรือว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนอะไรอย่าง
หน่อย
สวิงอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
ไอ้ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาเป็นครั้งแรกอ่ะ ผมงงนะว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นไรเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้ค
เออื
อแฟนผมสำหรับผมเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเป็นคนที่แบบว่า โหพูดอะไรฉับฉับ แล้วก็
เด็ดขาด
คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบว่ามีโฟกัสมีแบบว่า เวลาตั้งใจทำอะไรหรือแม้แต่เรื่องที่เขาเป็นเบบี้บูเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ย เขารู้แล้วอาการฮอร์โมนเปลี่ยนมันเป็นไงเขาจะแบบเขาจะดีลกับตัวเองได้เขาไม่ต้องกลัวเขาก็เลยบอกให้ผมอ่ะไปทำงานได้เลยคือช่วงนั้นที่ผมเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ก็ พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วก็คือ อย่าว่าแต่แฟนผมเลยคือทุกคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่แบบทุกคนก็คงเข้าใจกันดีว่าบางทีอ่ะเราไม่สามารถอธิบายได้นะว่าความรู้สึกเรามันเป็นยังไง มันต้อง คนที่อยู่ข้างๆมันต้องแบบต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะจะบอกว่าให้กำลังใจบางทีมันก็ส่งไปไม่ถึงเหมือนกันใช่มันต้องอยู่ข้างๆบางทีแบบ
มันต้องเข้าใจ
ต้องอยู่กับเขากุมมือเขาไว้อะไรเงี้ย
บางคนบอกว่าอ้าวช้อปปิ้งไหมเธออะไรอย่างเงี้ยแก้ไขด้วยวิธีนั้นพี่บีมเป็นไหมคะ
ผมก็อยากให้เขาช้อปปิ้งนะแต่เขาบังเอิญเป็นคนแบบว่าว่าจะใช้เงินเขาก็แบบว่า
คิดเยอะ
คิดเยอะด้วยแล้วครอบครัวเราก็เป็นแบบว่าอยากจะ save ทุกอย่างเพื่อแบบ
คูณสี่
ใช่ทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายมันคูณ4อยู่แล้วนะครับผม